คือบ่
โอ้งานเว้ยเว้ย
ใส่
งานเว้ย
เอาครับพี่น้อง ได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วมามาแล้ว
แมนบ่ มันบ่ทันได้โตเด้
อืม ไม่ไปที่พี่น้องบ้างเลย
ใส่
นี่
พ่อมันมา เนี่ยใส่ โอ
โอ้ยให้ได้กับรุดพี่น้องเลยให้ได้กับรุด
้ มาครับพี่น้อง นี่สิพาพี่น้องมา ยามเบ็ดครับ ใส่เบ็ดไว้ยี่สิบกว่าหลังนี่แหละ ครับผมมากับ เซียนแกะครับ เซียนหมาน เซียนหมานแห่งนครวังของเฮานี่แหละครับ เอา มาลุ้นกันครับเบิ้งว่ามื้อนี้สิได้โตบ่ หรือว่า สิแห้ว <laughs> ครับผมรอติดตามด้วยครับ หาเขียดก่อนครับ <laughs> หาเขียดหาเขียด หาเงียก่อนครับ ใส่ล่ะ
นี่ละนี่
โอ้ยสิได้โตบ่ล่ะนี่
นี่เนาะ เป็นไร
หายากครับนี่เขียดก็ได้ แต่เสียงห้องก็ เต็มทงเลยครับเสียงนี่ ใส่อุปกรณ์ เรียบร้อยครับนี่ครับอุปกรณ์โอ้ประดิษฐ์เองไงนี่
ว้ายเห็นกันเนาะ
<laughs> ปั๊บ
อย่าอย่า
เฮ้ ยเอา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 โอ้ย
เออสองตัว โอ้ย
<laughs>
ใส่กัน มาเลย
โอ้ เข้าอุปกรณ์อันนึงคูบพร้อมอันนึง เอาครับผม เดี๋ยวจักหน่อยจังสิพยายามเบ็ดครับหาเงี้ยก้อนห้าได้ไปเสียบเบ็ด
ไป
ไปครับผม เอาครับพี่น้องหลังแรกเป็นยังไง
ตัวบดเตียด
โอ้ยไปแล้วครับเงี้ย แต่ป่าบ่มี
ปากง่ายมองว่ามัน
อ๋อลองเบิ้ง ใหญ่มองกันลองใหญ่เบิ้งครับผม เก็บไปก่อนครับเดี๋ยวใหญ่มอง เป็นไงหลังนี่
คือกันนั่นแหละ
โอ้ยคือกันยังล่ะ
คือปลาหน่อย เบียดในหัว
<laughs> โอ้ ตายตายตาย อ่าครับผม หลังต่อไปเป็นยังไงหลังต่อไป
เฮ้ยไปเขาละ
เฮ้ย ตีอีกแล้วตีแต่บ่กิน ครับบรรยากาศ ยามค่ำคืนครับ
โอ้ยนี่เนาะ
เอามิดอีกแล้วทีนี้
เดี๋ยว
เฮ้ย ยังมีโตให้เบิ่งได้บ่มื้อนี้ โอ้ย มา ใส่เบ็ดหรือว่าเอาแง่มาเลี้ยงปลานี่
นี่ปลาบ่แล้วเหรอ
มันแล้วล่ะมันมีปลาบ่ล่ะ
ใช่เด็ด
อืม ที่หาบ่เห็น สวบโอ้ย ว่างเปล่าครับผม คือว่าน้อนอนอ เป็นได้ลังนี่
เดี๋ยว
มิดคือกันดิ
อืม
อ้าวง่ายมองง่ายมอง
เดี๋ยวผมลงล่าง ปูปลา
ง่ายไปหามองน้ำได้หลายคนครับพี่น้อง แถวนี้น้ำมันบกว้ ป่าคือบ่กิน
ส่วนอยู่สมมติว่าปลาน้อยปลาข้อน้อย
เบ็ดอันใหญ่โพดติคือสวบบ่ติด
ปลาน้อยแล้วมันมีจริง
โอ้ย ตายตายตาย
นี่แต่บางอย่างที่ว่าหรอวะ
ครับผม
ที่เห็นสามตัว เดี๋ยวไปกัน
นี่ครับ อุปกรณ์การเก็บครับผม เขียด โอ้ เนี่ยมันเด่นนี้นะ
ไอ้ เห็นอยู่
<laughs> เอานี่นะครับ เปิดออกจักหน่อย เอามันมัน นี่ครับวิธีใส่ ใส่ให้เบิ่งจักนี่แหละครับสองหลังได้เงี้ยเขียดมา ไป เอา คุบไปพร้อมกัน ไปครับรอเบิ่งหลังต่อไปครับ ครับใส่อีกหลังครับ อันนี้เงี้ยยังนี่ เงี้ยจิเลตครับจิเลตจิเลต ยังมาลุ้นผลกันครับ มันมัน
นี่ละนี่ละนี่ โอ้ยล่างเลย รับคือกัน
เออ มันตับแท้ๆเด้อ โอเคครับ เรียบร้อย เอาครับเอาลองใส่เบิ้งรุ่น ถึงจากหลังเลยครับ แถวนี้ละ เปิดทางออกครับ หวังว่าปลาคอสิมากิน <laughs> ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว เอาโอเคครับ
เห็นไหม
รอลุ้นผลกัน เรียบร้อย คือบ่
โอ้งานเว้ยเว้ย
ใส่
งานเว้ย
เอาครับพี่น้อง ได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วมามาแล้ว
แมนบอ มันบ่ทันได้โตเด้
มัน ไม่เปิดให้พี่น้องบ้างเด้อ
ใส่
นี่ตัวปลาได้ดิรู้ตัวน้องรู้ตัวน้อง
เอ้ยจับจับดีๆตัวใหญ่ละหลุดเด้อบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กำเอาเด้อ ค่อยๆกำพ่อมันมา เนี่ยใส่ โอ
โอ้ยให้ได้กับรุดพี่น้องเอ้ยให้ได้กับรุด
้ เฮ้ยจะหลุดจะหลุด
บ่ไม่รุดครับ
เกินเตะ
หึ
มันเกินว่ะ
ก็ได้พูดอ่ะ เต็มนาเต็มซ้ายพูดอ่ะ
โอ้ก่อไว้เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้ยหมานหมานตัวแรก โอ้ ป้าตัวงามเลยนี่นะ
ยังใส่อยู่ได้บาท
สวยงามสวยงามโอเคครับ ทำไม่ดีๆได้เจ้า โอเคครับผม มันหมานมันหมาน ฮึ
จะรู้อยู่
ใส่
ดี
แม่นบ่อ้าวพี่น้อง
แม่เนาะ จะรู้
เอาเลยเว้ยตัวที่สอง
ก็ตอกก็บริณบรอน
แม่นบ่
เนี่ย
ใส่เบิ่งโตดู
เนี่ยบ่เป็น
กำข้อมาเบิ่งในเปียง โอ้ยหลุดซะหน่อยโอ
โอ้ย
้ ยโอ้เกือบหลุดใส่เบิ่งดูตัว
บ่นี่ละรู้รู้เนี่ยรู้
โอ้ยมือบัง ใส่เบิ่งนู่นโอ้โหหมานครับผมตัวที่สอง
ยังรู้นี่ละอยู่หันอะไร
โอ
ทั้งคน้
ใส่ปนครับผม สุดยอดเอาโอ้ยถุงใส่ไป
ที่อยู่คนที่อยู่ที่
คืออาหน้าท้าแถวะ
มึงมาเกินมา
<laughs> โอ้หมานี่เลยครับเส้นตากับเส้นแกครับวันนี้สุดยอดเลยครับ เอาตัวที่สองถือดีๆนะหมานหมานหมาน
ให้เลยนี่
สุดยอดครับผมอ่ะ รุ่นต่อไปครับสีได้จักตัวมาน้อมือนี้ ไปกันครับผม ไปใส่ไปไหมใส่ไปไหม ครับผม ยังอีกเนาะ
ตัวเขียนกับเกียด
ใส่บังด้วย
นาน อืม ขออะไรรวมบ่ได้
โอ้
เอ้ยสีโผไป
ปลามันโตน้อยครับ
โอ้ยไปไง
มันเลยบ่ได้สวบเงีย มันเลยตอดจนว่าเงียตาย
ไว้สวมอยู่เลยมันสวมบ่เข้าปากเข้าปากกันมัน
ครับผม โอ้
มันถึงดวงเบ็ด
ยตายตาย อันนี้เป็นแน่นี่ โอ้ยหล่อนอีกแล้วครับ แห้วแห้วแห้ว ต่อไปดู
อืมไป
หลังนี้ก็บกินครับ เงี้ยเหลือคือเก่า เป็นไงบ้างนี่ บ่ได้อีกแล้ว โอ้ย แห้วครับแห้วแห้วแห้ว แถวนี้นะที่บ่มีปลาครับ สรุปผลงานครับคืนนี้ ได้ปลาคอสองตัวครับ เอานี่หาเขียดไว้ครับไว้แต่ใส่อีก มือหนามือรุ่นหมดแล้วครับ ยังไงครับขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผม ยังไงก็ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผม เดี๋ยวจะมาพบกันครับว่าคลิปหน้า บ่าวนครวังสิบห้า พี่พาน้องไปเฮ็ดอีหยังต่อเนาะ จังในมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ครับ เซียนแกะ มันๆครับมันๆ